ด้วยพระมหากรุณาธิคุณเบื้องบน พระคุณพระบรรพจารย์ ด้วยบารมีธรรมของท่านรองท่านธรรมอธิการรองธรรมอธิการ ด้วยความเมตตาของอาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรมและนักธรรมอาวุโสส่งเสริม วันนี้ผู้น้อยก็ขอโอกาสร่วมศึกษากับอาวุโสอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมาศึกษากับอาวุโสเรื่องปริศนาต่างๆนะครับ เพราะบางอย่างเนี่ย ฟ้ากำหนดฟ้าเบื้องบนกำหนดให้เรา มาเป็นปริศนา แล้วแต่ใครมีบุญสัมพันธ์ที่จะถอดถอดปริศนานั้นออก ปริศนาก็มีมากมาย บางครั้งเอ่อ เราต้องตีความ ในภาษานะครับ ตีความในภาษาต่างๆ เช่นเมื่อพระโอวาทที่ ที่ที่เร็วๆนี้นะครับ คือ ตรงเนี้ย ผู้บำเพ็ญตั้งใจฟังโอวาทด้วยจิตเคารพแท้จริง มารภายในตัว อันตรายและน่ากลัวน่าตกใจอยู่ใกล้แค่ ในตา คือมารภายในตัวของผู้ บำเพ็ญทุกระดับตำแหน่ง ผู้ที่รู้เท่าทันจึงจะรีบปกป้องแต่เนิ่นๆ อันนี้ก็ ร่วมชดใช้เหตุต้นผลกรรมเก่า คือพระโอวาทก็มีมากมาย ล้วนแต่แบบว่าบางครั้งก็ให้เป็นปริศนามาอย่างเงี้ย บางทีก็ไม่ได้บอกให้ครบ หลายคนก็ไม่กล้า ไม่กล้าขยายฟาร์มหรือต่อเติม เช่น เช่นมิพักโพธิสัตว์บอกว่า ตั้งปณิธานแสดงเจตนาต่อเบื้องบนน่ะ หลายคนก็ได้เพียงแต่กราบ กราบหนึ่งพันกราบแล้วก็ ไม่ได้ตั้งปณิธาน เพราะไม่รู้จะตั้งปณิธานอะไร แม้กระทั่ง มาเตเดนซือบอกว่าให้ตั้งปณิธานส่วนตัวสองข้อ หลายคนก็บอกฉันตั้งเยอะแล้วอ่ะ ตั้งส่วนรวมก็ดีกว่าส่วนตัวไม่ต้องตั้งก็ได้มั้ง บางคนก็คิดอย่างนี้นะครับ เออ แล้วปริศนาเนี่ย ปริศนาการบำเพ็ญธรรมเนี่ย ข้างบนเนี่ยก็ยังไม่มีใครไขปริศนาให้ เช่น เอ่อ เกิดมาเอาชาติแล้วก็กลับคืนเนี่ย เอ่อ หรือว่ารับธรรมะแล้วชดใช้สร้างบุญแล้วกลับคืนเนี่ย ก็ ก็ยังทำเหมือนเดิม ก็ยังทำแบบเก่า คือต้องไปผจญกับกิเลสกรรมวิบาก กว่าจะกลับคืนได้เนี่ยก็ยาก เพราะจะติดบ่วงตรงนี้ครับ บ่วงวัฏสงสารเนี่ย เอ่อ ออกไม่ได้ วันนี้ก็จะมาพูดถึงปริศนาข้างบนนะครับเนี่ยคือเกิดมาเพื่อเอาชาติแล้วกลับคืน เอ่อเกิดมาเอาชาติแล้วกลับคืนเนี่ย ยุคก่อนเนี่ยไม่สามารถจะทำได้ยุคนี้มันมีเหตุการณ์เนี่ยพระอาจารย์ก็เมตตาว่ามันต้องใช้เนี่ย ใช้เพศภัย มาถึงจะมีคนเชื่อถึงจะมีคนทำ อ่า แล้วก็ให้เข้าใจเพศภัยเนี่ยมาทำให้เราเข้าใจว่าการเวลาเนี่ยคับขัน การเวลาคับขันเราก็ต้องรีบไขปริศนาแล้วก็รีบทำ ตรงนี้ก็ ในการโปรดสามโลกเนี่ย มีวิธีการมากมายมีเริ่มต้น ตรงกลางแล้วก็ตรงปลาย หลายคนก็จริงๆแล้วก็ต้องร่วมมือร่วมใจกันอ่ะคนที่ทำต้นก็ทำไปคนทำกลางก็ทำไปคนทำปลายเก็บงานก็ทำไป เเหมือนงานเลี้ยงต่างๆอ่ะก็มีเลิกลาใช่ไหมครับพอตอนเลิกลาแล้วก็ต้องมีคนเก็บ เก็บฝาด ของที่ใช้อะไรทำนองนี้นะครับ เนี่ยก็ก็ขยายอย่างนี้ ตรงนี้ก็เอามามาเอาปริศนาไอ้เกิดมาเอาชาติแล้วกลับคืนเนี่ยกลุ่มเนี่ยเขาเขามีโอกาสได้เกิดมา บางทีอ่ะ เขาเขาได้มาเกิดแล้วก็อาศัยแม่เป็นสะพานบุญ อาศัยแม่เป็นสะพานบุญนะครับ เอ่อมันในยุคเนี้ยมีเยอะมากเลย เอ่อขอพูดตรงๆนะครับ คือเมื่อก่อนเรายังไม่รับธรรมะเนาะเวลาเอ่อ เวลาที่ เวลาเราตั้งท้องหมายถึงผู้หญิงนะครับมันตั้งท้องโดยไม่ได้ตั้งใจอ่ะ ลูกเนี่ยเขาก็จะมาอาศัยแม่เนี่ยเป็นสะพานบุญให้เขาปริศนาตรงเนี้ย คือเขาก็ไปทำแท้ง ตอนนี้พอแม่ กราบเรียนแม่ทุกท่านนะครับที่เคยทำแท้งลูกหรือลูกตายตอนเล็กๆอ่ะที่ยังไม่ได้รับธรรมะอ่ะ เราก็ต้องเนี่ยเขาเกิดมาเอาชาติ เขาเกิดมาเอาชาติตรงเนี้ยเราก็สามารถ พอเรารับธรรมะเราเข้าใจถึงเหตุต้นผลกรรมแล้วใช่ไหมแล้วเข้าใจตรงเนี้ย เราไม่ได้มีเจตนาจะฆ่าเขาหลายคนยังเข้าใจผิดคือเขาเกิดมาตามบุญตามกรรมของเขามาแค่นั้นแล้วมันทำให้เหตุปัจจัยที่ทำให้เขาตาย เอ่อสามเดือนสี่เดือนเขาก็ตายเนี่ย คือไม่ไม่ใช่ความผิดของแม่นะครับแม่เพียงแต่เป็นเครื่องมือให้เขาได้เกิดแล้วก็ให้เขาได้ตายเท่านั้นเอง แล้วก็ให้แม่ได้รับธรรมะแล้วแม่ก็ทำเอินป่าให้เขาได้นะครับ เอ่อ เข้าใจเอินป่าไหมครับคือทำให้ลูกหลานเนี่ย คือเนี่ยตอนเนี้ยมันก็มีเยอะหลังจากที่เรารับธรรมะเข้าใจเนี่ย หลายคนก็บอกว่าเออจะทำยังไงเนาะให้ลูก เอ่อถ้าย้อนเวลาได้ก็ไม่ทำกับลูกอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆตามเหตุต้นผลกรรมต้องทำนะครับเพราะว่ามันมันมีเหตุปัจจัยอยู่เบื้องหลังอะ นั่นแหละบางคนก็ทำไปแล้วเนี่ย แต่นี้เราก็มีวิธีที่เราจะทำบุญให้เขา แต่เราต้องผ่านเครื่องมือผ่านสถานธรรมไง เพราะสถานธรรมเนี่ยมีเครื่องมือคือรับธรรมะเบื้องต้น ฉุดช่วยวิญญาณบรรพบุรุษฉุดช่วยวิญญาณลูกหลานเนี่ยเบื้องสองแล้วก็เบื้องสามก็คือตั้งปณิธานมหาอภัยทานให้เขาด้วย เขาก็จะได้เข้าโครงการมหาอภัยทานจะได้หมดหนี้หมดหมดหนี้เวรหนี้กรรมกันไงเฉพาะคนที่เข้าเนี่ย เขาเกิดมาเพื่อเพื่อเพื่อมาตรงนี้โดยตรงเลย เรารับธรรมะนี่ก็ไม่ใช่เหตุบังเอิญนะครับมีเป็นแสนแสนคนน่ะ มีเป็นแสนแสนคนที่ ที่รับธรรมะแล้วหายไปคือเขาก็มาเอาแค่เอาชาติเพื่อจะได้ลบล้างหนี้เวรกรรม ซึ่งกัน ซึ่งกันและกันเท่านั้นเอง ฉะนั้นมันก็อยู่ที่สะพานบุญแล้วนะครับตอนนี้คุณแม่ก็เป็นสะพานบุญที่ลูกเรามาเกิดได้สามเดือนสี่เดือนแล้วเขาก็มีมีอันเป็นไปอ่ะต้องต้องถูกทำแท้งอะไรทำนองเนี้ย หรือคนที่มาที่อินเป่าซื้อพามารับธรรมะแล้วเนี่ย เราเราก็ต้องมาตั้งปณิธานให้เขาอีกข้อหนึ่ง ตั้งปณิธานมหาอภัยทานให้เขาเข้าโครงการให้เขาล้างหนี้เวรกรรม เก่าทั้งหมดอะซึ่งกันและกัน คือหลายๆอย่างเนี่ยเราต้องมองมุมบวกนะครับ คือมันจะมีทั้งมุมบวกมุมลบมีทั้งสองด้านอะ ถ้าเรามองมุมบวกเนี่ย เราก็เป็นสะพานบุญให้เขาได้ ถ้าเรามองมุมลบเราจะไปเชื่อเอ่อ เอ่อความคิดเก่าๆในสมัยก่อนๆซึ่งไม่มีเครื่องมืออะ สมัยก่อนไม่มีเครื่องมือเขาก็ทำอะไรไม่ได้เขาก็จึงบอกว่าต้องคอยเวลาไง หลายคนก็ยังไปติดเออ ไอ้ความเชื่อเก่าๆอย่างเงี้ยอย่างตัวอย่างที่ผู้ มีคนถามผู้น้อยว่า มีการรับธรรมะเนี่ยมันเป็นทางตรงทางลัดกลับได้จริงไหม มีญาติธรรมคนหนึ่งเขาก็ไปถามหลวงปู่ที่อยู่ในป่า เขาบอกไม่มีเขาก็ตั้งบำเพ็ญมาตั้งจะร้อยปียังไม่เคยเห็น ผู้น้อยก็บอกให้เขากลับไปถามใหม่ว่าหลวงปู่เคยเห็นบันไดเลื่อนไหม เเคยเห็นประตูเปิดเองไหมเคยเห็นลิฟต์ไหม ไปถามหลวงปู่ก็ไม่เคยเห็นอยู่แต่ป่าเนาะอยู่ก็เคยเห็นแต่ บันไดหินบันไดไม้ไผ่บันไดไม้อะไรอย่างเงี้ยท่านก็ท่านก็พูดตามความจริงนะครับท่านไม่ได้โกหก แต่เรายุคนี้เรามีสื่อสารเนี่ยเรารู้เราไปห้างเนี่ย มีบันไดเลื่อนบันไดเลื่อนได้ถ้าคนไม่เคยเห็นจะไม่เชื่อเลยว่าบันไดมันเลื่อนได้พื้นมันเลื่อนได้อะไรอย่างเงี้ย เอออย่างเงี้ยจึงบอกว่ามันได้ไง เออ เหมือนบางคนน่ะ เขาก็ติดความรู้เก่าที่ว่า ใครทำใครได้ทำให้คนอื่นไม่ได้นะอันนี้มันเป็นความรู้เก่านะครับอันนี้ขอร่วมศึกษากัน เราต้องเปิดใจว่าเดี๋ยวนี้ความรู้ใหม่ๆอ่ะ มันมีมามากมายแล้วก็ปริศนาก็ไขได้ทำได้ ถ้าคนไม่เชื่อจริงๆถามว่าทำแล้วสบายใจ ทำแล้วดี แต่มันของแบบเนี้ยสบายใจทำแล้วดีเนี่ยไม่มีใครมองเห็นนะครับเหมือนการฉีดวัคซีนเนี่ยบางคนก็บอกฉีดน้ำกันหรือเปล่าอะไรทำนองเนี่ยมันมองไม่เห็นนะตัวเชื้อโรคตัวยาอะไรอย่างเงี้ย พอฉีดแล้วมันป้องกันได้อะรู้ที่เราให้ เขารณรงค์ให้เอา หมาแมวไปฉีดวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้า เอ่อแล้วมันจะได้ไม่บ้าอะไรทำนองนี้นะครับเหมือนฉีดวัคซีนอีกก็ป้องกันโควิดอะไรอย่างเงี้ยแต่ได้ไม่ได้ ฉีดไว้มีประโยชน์นะครับเพราะต่อไปมันจะมี <laughs> วีซ่าวัคซีนนะถ้าไม่ถ้าวัคซีนไม่ครบเขาไม่ให้นั่งเครื่องบินไม่ให้เข้าร้านไม่ให้ขายของไม่ให้เข้าตลาดนัด เออถึงแม้ถึงแม้มันจะเราคิดว่ามันเป็นแค่น้ำกลั่นแต่มันมีประโยชน์อะ เออไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับคือเราต้องมองแง่บวกไว้นะครับ เนี่ยวันตอนนี้ก็ ก็เนี่ยมันมีวิธีการตั้งหลายวิธีบางคนก็ยังไม่เชื่อว่าเอากิเลสกรรมวิบากออกได้เนี่ยตรงนี้ผู้น้อยไม่ได้ทำเองนะครับเพียงแต่ทำขึ้นมาใหม่จากภาพเก่าที่เอามาจาก จากอาวุโสที่มาส่งเสริมอันนี้เป็นภาพเก่าเนี่ย เวลาเราไปฟังธรรมอาวุโสมาพูดเราก็ต้องเอาถ่ายคลิปเอาไว้ เซฟเอาไว้เอามาทบทวน คืออย่าปล่อยให้ผ่านไปผ่านไปผ่านไปแล้วเดี๋ยวเราก็ลืมเอ่อตอนนี้ถ้าเรา เอ่อเรามีหลักฐานตรงเนี้ย เราสามารถเอาออกได้ ทำแล้วไม่มีข้อเสียหายอะไรนะครับ อลองทำดูเพราะว่า นักวิทยาศาสตร์ทุกคนนะว่าจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ได้ก็ต้องลองแล้วลองอีก ต้องลองดูครับ ก็คือมันมันเป็นอย่างนี้นะครับวันนี้ก็ ขอเชิญคุณแม่ที่ลูกตายตั้งแต่เล็กๆสามเดือนสี่เดือนสองเดือนอะไรนะครับมาทำเอินป่าให้ลูกนะครับ ค่าใช้จ่ายไม่แพงนะครับเดี๋ยวนี้ไม่เหมือนสมัยก่อนละ ค่าใช้จ่ายก็ไม่แพงครับ ก็ วันนี้ก็ขอร่วมศึกษากับอาวุโสแต่เพียงเท่านี้ หากพูดไม่ชัดเจนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานอภัยล่วงเกินอาวุโสก็ขอให้อาวุโสให้อภัย ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ